วันนี้เราพามาชมสวนป้าเนกันนะคะ ใบสวยมากทุเรียนใหญ่ หลังจากใช้ปุ๋ยคีนแมนของเราไปแล้วโอ้โหสวยงามจริงๆ นะคะ ทุเรียนต้นใหญ่ พอมาเห็นแล้วแปลกตาเลยค่ะโอ้สวย สวยมาก นะคะ ทุเรียนต้นใหญ่สวยจริงๆนะคะใบสวยสุดยอด เห็นแล้วขนลุกเลย นะคะเราพามาชมกันนะคะนี่ทุเรียนต้นใหญ่แล้วใบแตก แล้วใบสวย นะคะพามาชมกันนะคะสวยทุกต้นเลย นะคะเป็นพวงเลยนะคะ อันนี้เราพามาชมกันนะคะสวยจริงๆนะคะเนี่ยเราพามาชมกันนะคะ สวน ป้าเนนะคะ หลังจากตัดสินใจใช้ปุ๋ยคีนแมนเรานะคะ วันนี้สั่งเป็นเที่ยวที่สองแล้วค่ะที่สองหรือที่สามจำไม่ได้ นะคะสวยจริงๆโอ้โห ให้พวกเราดูกันเลยนะคะนี่ทุเรียนต้นใหญ่ สวยจัด นะคะใบ พามาดูกันนะคะ โห สวยจริงๆขอให้ทุกคนมั่นใจนะคะเราใช้ ถ้าฉีดเวอร์แพนลงดินวันนี้ป้าเนก็ได้สั่งเวอร์แพนด้วย นะคะ แล้วใบสวยทุเรียนต้นใหญ่ถ้าใบเป็นแบบนี้รับรองโอ้โหปัง นะคะ เราพามาชมกันนะคะโอ้โหสวยงาม ถ้าทุกคนทำทุเรียนต้นใหญ่ทำใบได้สวยแบบนี้รับรอง ปังค่ะ นะคะเนี่ยพาเดินชมเลยนะคะสวยจริงๆ โอ้ยสวยทุกต้นสวยสล่าง นะคะขอให้พวกเราตั้งใจทำกันนะคะเนี่ย สวยทุกต้นไม่มีต้นไหนไม่สวยเลยนะคะ ขนาดทุเรียนใหญ่ นะคะ สวยจัด